สวัสดีจ้าพี่น้องมาพบกับสาวตาลคือเก่าและจ้ามื้อนี้ได้เมนูเด็ดมาจ้าพี่น้อง เมนูเด็ดมา ใส่พริก เด็กเมนูกุ้งเต้นมาผงนัวจ้ะพี่น้องเฮ็ดแบบง่ายๆก้อยสดๆใส่น้ำปลา มันสิสิด อันนี้ใส่ปลาร้านำแล้วแต่ผู้มักอะ แต่ว่าทางนี้ใส่ โอ้ยดีดน้ำดีดน้ำปลาแดกมันถือบักพริกมันก็สิเต้นก้อยกุ้งโคโยตีพี่น้องอ้าก็เป็นตาเฮ็ดเผ็ดแท้ ใส่บักกอก ใส่บักกอก ใส่หอม อืม แซ่บ ปาด แซ่บๆ หอมอ่ะ อืม อืม จวด แซ่บ ผัก กินปะ แซ่บๆน้ำกันจ้ะ ก้อยกุ้ง แต่แซ่บแห้ง แป๊บนึง ซิมบ่ อืม ชิมบ่
อยากกุ้งเต้นใส่ปาก
อืม
ย่านกุ้งเต้นใส่ปาก
อืม อืม
นี่มันเต้น
อืม
นี่มันเต้น
มันเก่งออก อืม กินบ่
ยัง
แซ่บอ่ะ อืม อร่อย ใช่ปะ
จะไปเอาน้ำก่อน มันแบบนี้
อืม
กุ้งเต้นเต้นออกเลย
มามา มามา มาไป
ไม่อยู่นี่แหละ
เฮียของข่อยเฮีย เอาเอาปะเขา
เต้นออกไม่เอา เอาตัวที่มันไม่เต้น เออ เออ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 
เรียกกินมังนี้มันเอาอย่างนี้มันออก กินช่างนะ
เอา
อืม เอาแซ่บ โอ้
คำใหญ่
อืม โทษด้วย หืม
อุ้ยไอ้ อุ้ยมันเด็ดเซเวอร์ ยานยานแล้วยาน
อืม มันตัวหน่อยนึงกิน
มันเด็ดเซเวอร์
หืม
มันก็มันก็สิเดิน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 ออกมา
อ๋อ
เออ อย่างอยู่ด้วยนี่
อืมมันบ่ตอดหรอก
อุ้ย
อืม อืม สดสด
กินเบิดก็ได้ดิ
ฮะ แซ่บบ่
กินหัวหมดก็ได้
อร่อยเหรอ อร่อยก็กิน
อุ้ย อุ้ย
เอามานี่เดียวทางนี้เดียว
มันบ่ขยับเลยอุ้ย นี่มันเต้นอยู่พี่เต้นอยู่พี่
เอ๊ะมันตายแล้ว
เต้นอยู่พี่
มันออกอันนั้นแล้ว เคยกินมัน บ่เคยกินบ่ อืม แซ่บพะนะ
ไม่เคย
เฮ้ยโอ้
โอเคเว้ย
ห่วย บ่ก็สิตื่นคักโพดเว้ย อืม